จะเฮ็ดจะเฮ็ดจังซั่นบ่เถิดเออ เจ้าจะไปลึกใช้เมียนั่นนั้น
เป็น แล้วให้หยังว่า
เราเฮงอุกใจ เราว่าว่าเราทุกข์กับแม่นอยู่พี่น้องเอ้ย
ทุบแล้วมันเห็ดใส่หัวมันเองฮะ
ได้เงินมาแล้วไปซื้อมาบ่
อืม
กะหัวไปช้างแสงตะเวนก็อยู่ในฮีนี่ยังว่า
อืม
แสงเดือนก็อยู่ในหัวนี่ แล้วพวกเจ้าก็ให้กราบตีนให้พวกเจ้ากราบแหละกับพวกเจ้ามากราบแล้วฟ้าผ่าหัวตาย เท่านั้นโลดคอยบอก แล้วพวกเจ้ายังสิกวนคอยไปซังสิ่งเสือสางคอยปกปักหักษามืดคอยบ่ให้ตาย อยู่แถวโคกแถวป่า
ไม่ใช่แล้วเอิ้นมาดู
ก็นี่แน่นี่ผูกเสือนี่
เอิ้นมาดู ทิ้งเครือสั่งเอิ้นมาดู
ก็อยู่น้ำหัวร้อนหัวกะลาเนามึงนั่นแหละ
ชิงเชื่อช่าง
ไม่ใช่เอิ้นมา
เขาซื้อมาซื่อๆ
พอแล้วอีกแล้วเนาะอ่ะ
ยาเสพติด
สบายดีสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนพี่น้องเนาะ
ยาเสพติดบ่นะ
เบิดจมองสุบอนพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็มาอัปเดตทางไอเทิดกับเอ้ยใบ
เอาไปชกขวดหรือบ่
นำทีมงาน
ป๊าด
พี่น้องเนาะได้ยาเสพติดมาให้ทางเงินไอเทิดเอ้ยใบแอนเนาะ
ได้ยาเสพติดมาโชว์ขวดพี่น้องเลยเนาะ
ยาสู้กำลัง
อ่าสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
แล้วเรา
FC
เราสิอยู่บ่ชื่อบ่เป็นได้บัดนี้เนาะบอกกันไป
คนแม่เราจะอยู่บ่เป็นเราจะสั่นบึบๆสบายนี้พี่น้องเอ้ย
อ้อพี่น้องเอ้ยมาทางนี้อีก
มื้อนี้มาหาบ่าวเทิดสาวใบที่เก่ามื้อนี้ฮะ
FC หลายๆคน น้องจังเนาะ
เฮ็ดเบิ้งทางขึ้นกันแล้วเราอ่ายังตัดทางเจ้าขึ้นกับมาบด
โอ้บ่ไรคอยแบบน่ะ
ก็ระเบียบข่อยไว้นะฮะนะ
โอ้ยตายเนาะเนาะบ่ได้ได้เฮ้ยเอาลงได้นะ
ตาสูงโพดยันบาวบอสเราจับไปถงเมื่อนะ
โอ้แล้วกาบสิ้นพี่น้องไอ้โหเป็นเอาลงกันเมื่อใดก็ได้เออ
เอาจะฉีดลงนอกบาวบอส
อ่า
โหดอะไรนี่ฮะไม่อยากให้มาเวียงขึ้นบ่
เราใส่กับเพิ่นบัดเดียวปัดตะเฮือนก็สะอาดสะอ้างแฟนแท้ดิ
เนาะ
เดี๋ยวได้ก็เฮ็ดแบบนี้อันนี้
เรียกปล่อยแท้บัดนี้ฮะ
ถามบักเทิดพูน
ใครเป็นผู้เมียน
คอยนี่
เป็นอะไรแต่บาวเทิดบัดนี้ฮะ
อืม
เตรียมไงเตรียมกันนี่
ได้มาได้ใช้ง่ายๆแท้
โอ้โตลำยงลำไยลำยองมันนี่ฮะ
หนาวใหญ่บักใหญ่บัด
ลูก
บ่เถอะบ่เถิดกินเป็นบ่นี่เย็นๆนี่เอา
นี่ลำไยนี่
เอาให้ ให้เรากินเนี่ยมันจัง
บ่บ่กินก็ย่างน้ำเย็นไม่ค่อย
จะชื่อตานอนบ่
ชื่นแต่นอนได้เรากิน
กินอยู่ เอาเอาเอากินพูละแก้วเมียกินเป็นบ่แบบนี้ฮะ
อ้ำ
นั่งลงก่อนคือบ่ใส่สิ้นได้มานี่
เก้าเบิ้งดูนะนั่นเจ็ดเอ้ยเก้าคือกัน
เอา
จอจอก
อืม
อันนี้จอจอกด้วยนี่
มันยังจอกๆวัน
ใส่สิ้นนี่นะก็บอกว่าเมียเจ้าใส่สิ้นนี่ว่าไอ้เถิด
ขอเงินอีกด้ามาในด้า
ยังทียังที
ใส่สิ้นก็มันบ่เป็นแล้วเอา
บ่ได้คอยสิไปอาบน้ำได้
เอาของดีออกมาอ้างก่อนนะ
เออสิเจ้าว่าวกันในนี้แหละคอยยังสิไปอาบน้ำก่อนแต่งโตวก่อน
ครับ
อืมเนี่ย
แม่ยิ่งก็กินบ่คาราบาวสู้กำลังนะ
โอ้เฮงเก่งนุกบาทเดียวเบิด บ่ได้พอเนาะเอาเลย
เราจะไปอาบน้ำและเปลี่ยนเสื้อผ้าไหม
ตึกซัก
สองศูนย์
โอ้ย
สอง
บอกเลขบ่นี่
สี่สามหนึ่ง
ชุดคือไม่แท้
สอง
ถามอามาได้ใช้ชุดนี่
เก้า หกหนึ่ง
คือมีแต่ชุดใหม่ๆแท้
หกเจ็ด
คือเจ้าหาย
เออชุดกับเจ้าเอาให้
เอาไปเฮ็ดบังสูบมาพอดีป่ะป้าเงินหลายเนาะ
อืม โอ้โห
ช่างว่าแท้บัดนี้ฮะ
มีแต่ชุดอันนั้นชุด
ไป
ทื่นบาทเดียวไปเลย
เจ้าจะไปอาบน้ำบ่
โดย
โอ
อย่าพาไปนั่งก่อน
้
นาน
อย่าพาไปได้บอกให้ใช้ชิ้นก่อน
นุ่งชิ้นหา
ทื่นบาทเดียวไปเลยเนาะ
มันแม่นท้องอีกแล้วนะท้องตัวปุ้งฮะฮะ
บ่มีนะ
กินยาคุมอยู่บ่
บ่บ่ได้อยากกินยาคุม
เอา เอาคือบ่กิน
เจ้าหน่อยก็
จักหน่อยมีลูกอีกแล้วพอแห้งแล้ว
มีลูกอีกแล้ว
บ่ได้อยากได้ลูก ไอ้อ้ายอ้ายอ้ายอิหยังอะไรนี่นะจะเจ้าอย่าอ้ายกันจะเจ้าอย่าอายกัน
ได้มาใช้ไอ้เทิร์นหมักลำไยใหญ่ครับแท้
เอาให้มาแต่บ้าน
เข้าบ้านเหรอบอกมันนี่
อืม
เจ้าบ่เข้าหรือเมีย
เนี่ยนะ
เออ
เข้าไปทื่นแล้วพระเจ้า
เมื่อวานนี่เอาเงินคอยนะสักห้าพันแล้วไปลักเอาอีก
ไผ
บักเทิดว่าสิไปซื้อมาเงียบซอยม้อย
ชื่อได้เขาอยากขายแล้วบ่แม่นบ่ท่า
เอาแล้วเขาอยากขายแล้ว
แต่วันนี้พวกข้าคลิปนะมาพี่ช้าง
ก็มาเยี่ยมยามนี่แหละว
นี่หยุดไอ้มาไปขอเอาก่อนแต่สิเจ้าไปให้นี่เทวดาพาหัวตายด้วยนี่ เทวดาอยู่นี่
มาเพียงอันนี้
อย่าไปทิมไหน
เข้าบูธ
อันนั้นแหละข้าวโบด
เขาคือว่าจะตึกเนา
เข้าหลายทิศเลย
นี่คอยซื้อให้คอยแบบนี้ และเงินคอยก็อยากได้แบบนี้อิหยังอันนี้นะสิเจ้าว่างัวบ่
โย
งัวงัว
สิเจ้าว่างัวบ่
แม่จะว่าหยังจ้ะ
คอยว่าควาย
ข้อยว่าเงินข้อย
อืม
และคอยนะงัวนะคอยได้แล้วนะลุงเงินนะให้แล้วสามโตนะ
โอ
ลุงเงินก็มาแล้ว
้
ใช้เงินนะ
เจะอยากให้เจะอยากได้เราบอกคอยสิไปนำให้ถ้าเรามาแล้วระวังสิเจ้าแตกตื่นเมื่อได้
มันเป็นอะไร
เราให้ได้
เราให้ไผ
เราให้แล้วสิเจ้ามาแล้วโลละเล
เจ้าได้สะเราบ่ให้ว่าสะ
เราบ่ให้บ่ใช่จุมเจ้าน่ะ
เจียยังไง
เกี่ยหยังบัด
เอาอ่านอ้ายถ้าอ่านได้แล้วคอยอยากได้แบบนี้
อืม
อีหยังเนี่ย
เขาบอกให้คอยอ่านแบบนี้
อยากได้ฮอตคอมบัด
เลยนี่คอยอยากได้แบบนี้
อยากได้ไฟโซลาร์เซลล์อีกบัด
บอแมน
อยากได้รถ รถจักรนี่
เออ
อ๋อ
จะได้
ขี่เป็นอยู่บ่รถจักรน่ะ
เป็น
อืม
บาบอสเห็นอยู่อันเขาหอยใช้ตรงจางนะ
อืม
รู้จักอ่ะกายมาเมื่อกี้นี่
เป็นไดกลางค่ำกลางคืนนอนหลับสบายดีบ่กินข้าวแล้วมื้อนี้
มาให้หรืออะไรแบบแบบนี้นะ
มาเยี่ยมยามมื้อนี้แล้ว
แล้วว่าสิบ่มาเลยวันนี้
ไผเว้า
แล้วจะใส่ผู้หนึ่งนะบ่เห็นเลย
ไผ
ผู้ใดว่าว่า
ผู้บ่เห็นน่ะแม่นไผล่ะ
ผู้ใดว่าว่าสิบ่มาเลยนะ
นี่เงินผู้เก็บไว้ที่ต่างประเทศเด้อ
ชื่ออะไรพูดน่ะ
เอามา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 เงินเงิน
เจ้ารู้จักชื่อแล้วบ่
อ่ะเจ้าจะเอาไปเฮ็ดหยังเงินน่ะ
คอยจะไปซื้อกางเกงในเดี๋ยวนี้นะบ่มีกางเกงในใส่อีก
ปอเด้อ
เอาแล้วน้องใบว่าไปแล้วปะเนี่ย
เห็นบ่ว่าบอสเราอยาก
ส่งจริตก็ว่าส่งจริตแน่
เราอยากได้เงินไปซื้อกางเกงในบาด
ซื้อมา
กับเสื้อน้อยบัดนี้นะ
ซื้อ
แล้วก็อยากได้ส่งหาดุมน้ำอายเขาว่าอะไรได้นี่
ซื้อมายังบ่เธอสิแก้ยากแล้วมันหาโดมโดมเดียวยังพอแห้งแล้วเนาะ
หาลุม
คู่คืนบ่
คู่คืน แล้วจะไปซื้อ แล้วจะไปซื้อยาคุมเองสิกินเองก็จะไปซื้อเอาเอ็นหน้าก็ไปกินมานอนอีก
เออ
โน้ว่าไป โอ้แล้วดีว่าไปเนาะ
รู้จักขนาดเนาะ
รู้จักขนาดได้ใครแน่ละว่าไอ้เทิดกับมือเนี่ยอยู่นำกัน
จักเบิด
กินได้ไหมไอ้
เป็นยังลายอยู่
หรือสิให้คอยไปตามหาปูเงินบ่
ตามหาเราเห็นหยังเราเลี้ยงงัวเรา
สิเจ้าเห็นนอนคือคอยบ่
นอนบ่เห็นแล้วฮิพาดทิม
มันก็เห็ด นี่แหละมันจับปุ๊บปุ๊บหันปุ๊บนี่จับหันจับนี่จักทั้งยาย
แล้วคอยบ่กินโตมีนอน
จับไปดูสิดิ
เออ
เออ
อ่ะๆได้เข้าวมาได้ใช้กินมานี่
บ้าน
โอ้เขาไปขอไทยบ้านเขาแล้ว เมียเขาไปก็เอาให้เนาะเขาก็ได้
คอยไม่มีเงินใช้เอามาโทรศัพท์นะวีโอคอยอยากใส่
อันนี้มันบ่อันนี้มันบ่แม่นพีโวมีมีแต่ลงพุงเนี่ยลงพุงใช่บ่ได้ลงพุงพุงใหญ่เข้าไปในบ้านเพิ่นก็ให้ลำไยเนาะเจ้าก็
เอาแต่รู้จักก็ชื่อโทรศัพท์อีกได้ อืม
อืม
ข้าเจ้าเป็นคนจบดีนี่เพิ่นแฮงจะให้หลายกว่าเนาะ
อืม
เพิ่นก็ฮักเพิ่นก็แพงอยู่หลายคนทางบ้านเพิ่นก็คำว่าบ่เฮ็ดให้
อันนี้นะคอยซื้อเข้าบ้านแล้วนี่นะคอยสิแบกทานมาขายเนี่ยคอยบ่มีเงินนี่
เพิ่นเดือดร้อน
หรือเงินแต่ข่าวเพิ่นมื้อนั้นเพิ่นว่าบ่ให้อยู่เถียงแล้วเพิ่นมาเพิ่นมาเล่นนำจักเทื่อแล้ว
บอกคอยถามมาลี สิเจ้ามืดทั้งสาม ตอนนี้เทวดุษเทวดาลงมาหาคอยแล้ว
เพิ่นว่าแนวใดลงมานะ
เอง
โอ
และไม่ได้คอยทุกข์และสิเจ้าสิช่วยเหลือคอยบอคันบ่ช่วยเหลือแล้วคอยสิแจ้งตำรวจไปจับใด
้
จับให้นะ
จับบักลัดหัวเหล็กนั่นแล้ว ผู้ผลิตธนาคารนั่นแล้ว
ผู้ผลิตธนาคาร
อืม ผู้ผลิตเงินนั่นแล้ว
ทางไหนนะ ทางไหนบาบด
จักแล้ว
มันอยู่ไซและทานไก่ซอนนะสินำหาทานไก่ซอนเองบัดนี้นะลุงเงินทันแล้วทานเงินนะทันแล้ว
อืม
ยังเหลือที่ทานคำยังบ่ทันได้ทัน ตอนนี้นะคอยบอกซื้อโลดว่าพวกเฮานี่เป็นคนคือกัน ยังเหลือที่ทานทานเงินนะทานแล้วทานคำยังบ่ทันทันเดี๋ยวนี้นะ
เออ
เออ อยู่อ่างคำพุ่น
อืมอยู่ไกลแท้เนาะ
อืมเจ้าว่าจากเตะอันแม่ลูกแพทย์หนีบ่
บอกเขาไม่ได้อยากเตะเรานี่
เตะทีมรถบาดเนาะ
เอาจบดีนี่นะ
อ้าวก็ว่าจบดีแล้วไอ้แล้วคอยก็ไม่ได้ว่าอะไรแล้วสิเจ้าเห็นคอยเห็นอะไรเนี่ย
เออ
กันเฮ็ดมีแต่ผู้อื่นได้เฮ็ดในนี่นะคอยไม่ได้เฮ็ดได้
ก็ธรรมดาอยู่
ตีนมือคอยอยู่ดีๆนี่คอยไม่ได้เฮ็ดหยังเลยคอยนั่งเว้าอยู่ดีๆนี่
พากันอาบน้ำอยู่บ่ว่านอนแต่ละคืนนะ
บอกคอยขอเงินเดี๋ยวนี้นะคอยสิมาซื้อยาสูบน่ะปูเงินปู
อย่าเอิ้นแล้วรบกวนเรานะ
ย่านเนี้ย
อ้าวอยู่ก็อยู่เถียงเราแล้วเนาะ
เราให้อยู่แล้วยังดีแล้วยังดีนั่นอยู่ใครกว่าเราบ่ให้อยู่ได้ไปอยู่บางอื่นแฮงกระเตกได้เฮ้ย
และคอยก็อนามัยเทียงนี่เราสิมากแล้วคันถ้าคอยพังเล่านี่เราสิมากเทียงนี่เราสิเฮ็ดให้คอยใหม่
ได้บ่นะ
อืม
เอออ่าก็ดีแหละเนาะ
และผัวคอยนี่นั้นอยู่น้ำคอยได้บ่แม่นได้คอยอยู่น้ำผัวได้เดี๋ยวนี้นะ
แม่นว่า
คันคอยทิมนี่ผัวคอยนี่ตายได้
เอาแหละ
อะไรได้
แม่นแล้วเนาะก็อยู่น้ำเมียแล้ว
สุเจ้าปูมาให้นี่ก็มาให้คอยก่อนได้จังคอยเอาให้ผัวคอย ถ้าคอยบ่ให้ผัวคอยกินผัวคอยคงตาย
เงิน
อืม
เท่านั้น
เงินข่อยเอาให้วานนี่ชื่อหยังวานนี่
เงินจะเอาให้นะคอยไปซื้อยังว่าลืมเลย ซื้อยาสูบซื้อน้ำแข็ง แล้วก็มื้อเช้านี่ก็มาซื้ออีก แล้วก็ยังเหลือสห้าพันน้ำบักห้านะไปซื้อมา แล้วบ่มีมาพาสูบพาคั่วขี้เมื่อคืนนี่นี่นี่
ใช้น้ำแข็งคือบ่เห็น
มันเมิดแล้ว
มันมันเปื่อยไว้ละ
มันมันเปื่อยแล้ว
อืม แล้วก็ติ๊กน้ำก้อนคอยก็บ่เห็นอายเสียหาย เด้อสิ่งที่เสียหายจักก็บ่มีกระติกน้ำแข็งก็บ่มี
เขาเอาไปถิ่ม
ผ้าปูนอนก็บ่มี ไปทิมอยู่สวรรค์นี่คอยสิไปเอาคืนคอยก้องไว้อยู่ในตลาดสวรรค์ผ้าปูนอน และบัดนี้คอยนอนในมอนหน่วยเดียวนี่สินอนเอาได้ได้
นอนน้ำกันแล้ว
มันทุกข์ มันยาก และมันลำบากหัวใจพ่อม และผู้ขี่รถได้สาสิเจ้าขี่รถกระมวนแหละ และคอยผู้ยางได้
ก็เมื่อยแหละเนาะ
กระเมื่อย
แม่นควมเราได้ได้เมื่อยได้ได้ย่างเนาะบาบอส
มันไกลเนาะ
และผู้เจ้าผู้พายไว้เงินแสนเงินล้านได้สะ
อืม
พอซอยเราแน่เนาะเราที่ถูกยากเนาะ
เว้ามาแล้วให้อีกแล้ว
แต่เหตุแต่เหตุแต่ฉันบ่เถิดเออ เจ้าจะไปลึกใช้เมียนั่นนั้น
เป็น
เราให้หยังวานนี่
เราเฮงอุกใจ เราว่าว่าเราทุกข์ก็แม่นอยู่พี่น้องเอ้ย
ทุบแล้วมันเห็ดใส่หัวมันเองฮะ
ได้เงินมาแล้วไปซื้อมาบ่
อืม
กะหัวไปช้างแสงตะเวนก็อยู่ในหีนี่ยังว่า
หืม
แสงเดือนก็อยู่ในหัวนี่ แล้วพวกเจ้าก็ให้กราบตีนให้พวกเจ้ากราบแหละกับพวกเจ้ามากราบแล้วฟ้าผ่าหัวตาย เท่านั้นโลดคอยบอก แล้วพวกเจ้ายังสิกวนคอยไปซังสิ่งเสือสางคอยปกปักหักษามืดคอยบ่ให้ตาย อยู่แถวโคกแถวป่า
ไม่ใช่แล้วเอิ้นมาดู
ก็นี่แน่นี่ผูกเสือนี่
เอิ้นมาดู ทิ้งเครือสั่งเอิ้นมาดู
ก็อยู่น้ำหัวร้อนหัวกะลาเนามึงนั่นแหละ
ชิงเชื่อช่าง
ไม่ใช่เอิ้นมา
เขาซื้อมาซื่อๆและรถไฟสิเจ้าฮูบอกเขาทมไว้อยู่ไสสงครามตะกี้ อยู่ในพื้นดิน รถซา อยู่ในพื้นดินเด้อเขาทมไว้
เอาแล้ว ให้ถมนะ
กับพวกค่อยนี่แหละถม
ประคดเอามาขายที่กิโลให้เวียดนะ
บอนะบริจะขาย แนวเขาปกปักรักษาไว้ ไปเอาอันนั้นกระสงครามอีกแล้ว เป็นศึกอีกแล้ว ตีศึกอีกแล้ว รถไฟที่เขายิงบเขานะ
เอาเลย
รถซ่าเขาเอิ้นว่ารถซ่า และมากระเบิดคือมักปีกล้วยนะเห็นบ่เลยเจ้าเห็นบ่เดี๋ยวนี้นะคอยไปเอามานี่ระวังได้คอยตั้งเป้าหมายเลยได้
เอาต้มเนียนไปแล้ว
เออ
ให้ก็
อยู่ในใช้คอย
ต้มเนียนไปแล้ว
โอ้ยคันคอยตั้งเป้าหมายเลยระวังคอยจะบอกให้อย่าได้
คอยเห็น
เฮ็ดให้กว่าเขมรกัมพูชาแท้เนาะ
คอยเห็นคือเวียดเอาไป
อ่า
เปลี่ยนนั่นว่าคู่แล้ว
คือบีกล้วยแล้วแสดงว่าแล้วบ่ถือแล้วคือบีกล้วยเฮ็ด
ปีกล้วยนะ
อืม
คือ M7 ดีนะ
อืม
คือเตรียมห่างยิงไหมเอ้าคนมาได้ใช้ใช่น่ะ
มันเลี้ยงงัว
เอ่อ
มาเลี้ยงงัว
คนมาใครมาเอ้ย
อืม
มีจะบอกคนมาขายกะ
มี
เดี๋ยวเว้าแนวมัน
เขาว่ามีเงินน่ะชื่อทื่นอยู่แล้วนะ
สิเจ้าซองเห็นบอลตูคือคอยดีนี่นะ
เดี๋ยวเว้าแนวมันผิดบ้านผิดเมืองได
ใช่อะนะ เนาะ
เนาะมาเถิด
ว่าไปทุกที่นะน้องใบนี่
อืม
บ่เว้าถึงนะเรื่องยายามา
เอาว่า
มันผิดกฎหมายเนาะ
บอกคอยถามแน่
เขาอยากหาบอยู่กับเรื่องของเขานะ
สิเจ้าซองเห็นบอลตูคือคอยนะ
เดี๋ยวคันอยู่
เขาจอดไว้อยู่ในกอน้ำไม้นะเห็นบ่เลย
บ่เห็นนะบ่เห็นนะ เจ้ามีแต่ทิพย์เนาะ
เดี๋ยวเว้าแนวนั้นนะข่อยสิเมื่อแล้วได้คันเว้าแล้วนะตู้มาได้ใช้
ซุมข่อยน่ะบ่มี
ก็เห็นแต่ไฟใหม่เนาะไหมเดี๋ยวนี้ฮะ
ไฟไหม้น้ำไม้คอยนี่แหละเผา
อืม
อืม
อย่ามัน
มันบ่ไหม้เบิดบ่
อย่ามัน
อืม
ไหม้ก็ไหม้หมดพวกเจ้าหั่นแหละ
เอ้า
ไปใหม่นะไหม้มาใหม่เบิดบาด
พี่บ้า
สิเจ้านี่เด้อสิ่งที่สิเจ้าเป็นนี่สิเจ้าเป็นพื้น เป็นไผ่ให้คอยใส่ เป็นผัก เป็นหญ้า เป็นเข่าวเป็นน้ำให้คอยกิน เท่านั้น เป็นเงินให้คอยใส่เท่านั้น เออว่าสิเจ้าสิเป็นอีหยังบ่ได้เป็นอีหยัง
อ่า
เท่านั้นโลด
ให้บอกเลขหกตัวก็บ่ถูกจังมื้อ
อืมเท่านั้น
ชื่อก็บ่ถูกติ
อ่า
คันสิ่งที่คันว่าผู้ได้ทำบาปก็คือว่าได้บาปเนาะไอ้าย
เบิดเงินหลายเด้อเด้อบ่บด
แมน
นี่คนใหญ่นี่
บ่ได้แต่ว่าหลายเนาะ
อันนี้นางยังน้อย คอยเอาหลายคอยก็ไม่ได้ไปหาตีคนอื่นเขาเนาะสิเจ้าเป็นน้ำหมอกน้ำไม้ให้คอยกินสาธุให้สิเจ้าบุญยืน
เว้าอะไรก็จะกินกันนี่เนาะ
เออ เออแกกินกันเลยแกกินกันเลยสิเจ้ากันคอยไปหาหน่อไม้คอยก็ได้หน่อไม้นะคอยก็ได้กินหน่อไม้นะค่ะก็ได้กินคนนะเข้าใจ
อืม
อีบ้า
มึงอะไรบ้าจังไรแกสิไปแห่นเล็กตะปูอีกแล้วน่ะนะ
คันจะข่อยประมาณแล้วก็เว้าหลายบ่อยู่สองคน
ก็อยู่ผู้เดียวก็อันนี้นะมันตายนะคันสิเจ้าประมาแล้วมันก็ตาย
บ่ว่าแล้วเรานอนก็ว่าเรานอนแน่
เนาะ
ยาจืดท่านแล้วบ่คุมื้อนี่
ก็จะหับตานมาขายจังเลย
ไม่ไม่ลง
เบิดใหม่นะยังเหลือแต่ที่เอาเมื่อขายตัว
อืม
ไม่ค่อยนี่หักบ่ให้เอาเด้อพวกเบิกนี่
ให้นะ
มันผิดผู้เบิกนี่ไพ่เบิกแหละบักลัดหัวเล็กอะไรมาเบิกนะปู่เห็นบ่แถวนั้นนะเขาเบิกนะมันผิดไพ่มันผิดพ่อแม่คอยพ่อแม่พี่ป่าเขาอยู่ในโขงในป่าต้นไม้ใหญ่นี่เขาทำลายที่หมดและบัดนี้นะห้ามตัดนี่ต้นไม้นี่
อืม
พ่อแม่คอยนอนอยู่แถวนี้
เริ่มเว้าบ่รู้เรื่องแล้วคุมื้อนี่เนาะ
เข้าไปบ้าน
และอย่าอย่าสูไปถามสิเจ้าผู้คนดีนะ
เมื่อเช้านี่เนาะ
บ่เจ้าก็เป็นคนดีอยู่เจ้าแกล้งซื่อๆเดี๋ยวนี้นะ
อืมก็คอยเป็นคนดี
เจ้า เจ้าแกล้งเห็นหยังหั้นนะความหมาย
และคอยอยากได้คืนเงินคอย
บอก ฮะ
เงินคอยอยู่หงมอเซโนสิเจ้าพาไปเอานะไหมเอามาเสือคันว่าคอยสิบ่เป็นคนดีคือเก่า ว่าคอยสิบ่กลับเป็นเหมือนเดิม
เงินเจ้าเห็นได้จังไปอยู่หั่นเจ้าเอาไปฟ้าไว้บ่หรือว่าใด
บักเทิดเอาเงินคอยเจ็ดแสนอยู่หันจักสิเจ้าเอามาให้คอยคือเก่าไหมเงินน่ะเขาพากมาที่สหรัฐน่ะให้คอยซื้อกันอยู่ไหมคันว่าคอยสิไปเป็นแบบนี้คือเก่า
คำเจ้าเป็นแบบนี้ อ่า เขาแห้งบ่ให้กีบหนึงเขาก็บ่ให้
เขาบ่ให้ก็ยาแหละสิเจ้าให้เป็นบาปแบบนี้ตลอด
นั่นน่ะ
เป็นก็เป็นเรื่องของมึงเนาะมึงเป็นเองมึง
เออ เออก็เรื่องของเขามันเป็นเรื่องของกู
อ่า
กูสิเป็นหยังกูเป็นคนดีๆนี่อยู่ๆมีแต่หักเขาเอาเขาเอาหน้ามาให้กิน เขาเป็นคอยเลยสิเจ้าอยากเป็นคอยคอยตลอดสะบะ
เบิดแล้วบ่มีก็ซื้อมาวานนี่
ฮะ นี่บางนี่สแต็กหมดเลยพาคนอื่นสแต็กหมด
บ่ซื้อมากับซื้อมาให้กินบ่แม่นว่าสิซื้อมาให้เก็บไว้เนาะ
อืม
บ่ได้ไอ้เรานะเอาให้คนอื่นกินนำ
หมู่มาเด่นมาหัวก็ลางเทื่อก็กิน
ให้ไผ
กินนำกันก็สิเป็นหยัง
มีคนมาเล่นนำบ่เดี๋ยวนี้
และคอยนี่ไม่อยากให้ เขาเอาให้คอยนี่คนถูกแต่สิไปกินน้ำคนถูกมันบ่แมน
เอ้า ลางเทื่อบัดเจ้าไปหาเขาเด้ซะเจ้าบ่ได้กินของเขาบ่
คอยขอเขาคนรวยเนาะคอยบ่มี เออ
เราต้องที่ทุกข์ที่หั่งที่รวยแล้วก็เราก็รู้จักแบ่งปันและตัวนั้นได้สิอยู่ช่วยเรา
เวลาเราบ่มีเนาะ
แม่น
แล้ววันนี้นั่นเขาให้อ้ายคอยบอกให้เฮ็ดเด้อนี่อ้ายเทวดาข้างในได้บอกเลยนี่
โอ้ย
บัญชีบ่นี่
เป็นอะไรมานี่คือเมียนเทียง
เทวดา
แล้วมึงอย่ามาว่าร้ายมาเกิดมึงน่ะ
แปลนสะอาดแท้จากรู้จักเฮ็ด
สับสิเจ้าสี่นี่เข้าแล้วแหละ
ฮะ
สี่ต่อหนึ่งนี่เข้าแล้วแหละ
บ่แพ้เจ้าบ่
ช่วงนี้น่ะ จักบ่แพ้ภัยบ่จัก
ชวนนั่งไว้ชวนชี้ตัวหนึ่งบาท
ยอมแล้วเนาะสี่ต่อหนึ่ง
โหดอะดิ
แล้วได้ใส่บักตัวอย่างนะฮันเมื่อกี้นี่นะ
ตีบ่แพ้แล้วบ่
เดี๋ยวอะไรงัว
เสียดกระสออยู่นะฮันนะตากแดดไปเฮ็ดไปช่างเลย
เนี่ยเนี่ยเราเลี้ยงงัวเหรอ
เราเผางัว
มึงสิไปเลี้ยงงัวน้ำมันบ่
เออสิไปเลี้ยงงัวแล้วกูอยากได้งัวเนาะกูอยากรวยเนาะกูไม่ได้อยากถูกข์แล้วกูไปยากไปคือมานี่ มึงน่ะเป็นม้ามึงน่ะกูนี่เป็นคน
มาสิเว้าและนั่นนะ
มาช่างว่าแท้บัดนี้ฮะ คนคือกันยังเว่าไปทุกที่ไปน้องใบ
เบิ่งดูหนวดนะคือหนวดผีนี่
มันเยอะบ่
แล้วผู้ใดบ่มีหนวด
มันเยอะบ่เวลาเราหอมแก้มเจ้านะ
เออเขาบ่มักหนวดนี่ นี่อันนี้ก็เขาบ่มักคือการหนวดปูผู้บ่
นี่
เอ้า
มีหนวด
โอ้
ผู้นี้เจ้ามักบ่ผู้นี้น่ะ
มัก
ก็บ่ได้อยากได้ไอ้เฮ็ดผัวดอกหักบ่มีหนวดใครอยู่
เออ เอ
คอยสั่งคนมีหนวด
อ โอ้ยแล้วแล้วข่อยบ่ได้มาแล้วบาดนี้มาบ่ได้
เพิ่นเยอะเลยพี่น้องเอ้ย นี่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 ผู้เพิ่นมักนี่นะ
เอาสั่งคนมีหนวด
มามาโลดบ่ได้ให้ดอก
บ่บ่บ่
ผู้หนวดหน่อยบ่ทันมา หนวดลายอะไรเวลาหอมแก้มมันเยอะเลยเพิ่นบ่มัก
อืม โอ้เมียข่อยมักคือไปสั่งนี่มีหนวด
คันว่าบ่มีหนวดนี่โอ้ยแล้วซาดเนาะ
โอ้ยแล้วเราหายโลดจ้างข่อยสิจง
เขาว่าคนบ่มีมอยนะคนทุกข์คนยาก
เอ้าช่างว่าแท้บาด
โอ้ช่างว่าแท้บัดนี้บ่บด
อืม
เออ
คัน
ยัง
แล้วคนมีมอย
คนมีหนวด
ไปเรื่อยๆบาด
นะคนห่างคนมี
อืมเด้อ
คันคนมีหนวดได้หรอ
ไม่เว้าไปเรื่อยๆเนาะ
บ่สบาย
อืม
คันคนมีหนวดได้หรอ
คันคนมีหนวดผู้ชายมีหนวดนี่ตั้งแต่หัวค่อยนี่ขึ้นไปฮอดอาเอิกนี่ คือว่าคนห่างคนมี
เลย
คันมีแต่หนวดในปากที่ซื้อก็ใส่เอาก็ยังได้ปลูกเอาก็ยังได้และหนวด
โหดแท้เนาะ เออจันบ่ซะ
เออ เขาปลูกเอาก็ยังได้หนวด
อืม
คือคอยนั่นคอยไปเอาลองเบิ่งดูยาสีฟันนะคอยไปทูลองเบิ่งดูคันว่าคอยสิบ่เป็นหนวดหรอนี่เอาคอยอยากได้เต็มก็ได้
อืม
คอยปลูกเอาลองเบิ่งดูมอยฮีนะไปเอายาสีฟันลองเบิ่งดูทูลองเบิ่งดูกันว่ามันออกสักหยอกโลด
เอาแหละ
เริ่มเว้าไป
ว่าไปแล้วบัดนี้ฮะ
บ่ไปเรื่อยๆเนาะ
ที่เนาะ
มึงว่าไปแนวโมแมนนะอันนี้ฮะ มันเกิดเองมันนะวะหอดธรรมชาติหอดเวลามันเลยเนาะ
อืม
บ่บด
FC เพิ่นคอมเมนต์ว่าถ้าเจ้าเนี่ยโอ้เบิ่งไปเบิ่งมาอยู่นำกันก็ฮักแพงกันดีอยู่ได้ว่า
เออใส่ได้อังกฤษเด้หักแพงยังเมื่อคืนนี่ก็เตะกระตุกน้ำนะใส่น้ำกระตุกน้ำปุ๊บ
ได้เห็นหยัง
พงอยู่ปุ๊บแล้วมือนั้น.
คน